โปรดตั้งจิตให้มั่น ฝันเห็นเต่า หญิงชายผู้ใด ฝันเห็นเต่า หรือว่าได้จับตัวเต่า ทำนายความฝันว่า จะได้ลาภ หรือจะมีสิ่งมีชีวิต เข้ามาอยู่อาศัยภายในบ้าน อาจจะเป็นสัตว์สองเท้า หรือว่าสี่เท้า ก็เป็นไปได้ เลขเด่น เลขสาม เลขห้า เลขเพื่อการเสี่ยงโชค เลขสี่สาม สี่ห้า เจ็ดสี่สาม ห้าสี่ห้า ขอให้โชคดี สาธุ